ทุกคนเบื่อไหมครับ เวลาที่ดูคอนเทนต์ต่างๆ ฟัง The Ghost หรือฟังเพลงยาวๆ แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับผม YouTube Premium ในราคาถูก หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากราคาปกติ สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า และสามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้อีเมลตัวเองต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทให้เลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่บอกมาจากช่อง Poppulu ก็ลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน รับประกันจากทางช่อง Poppulu ได้ชัวร์ และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เอ็น เอฟ Theater หากใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FC Online ต้องที่นี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี เกม by o Shop บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FC Online มีทั้ง M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอนเอ็มอีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ไอ ดี แล้ว ชื่อเว็บไซต์ o Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม Poppulu และเกม FC Online นะครับผมวันนี้ผมเราจะมารีวิวทีมกันนะครับเป็น full team Manchester City ยี่สิบสาม UCL บวกห้านะครับผม ซึ่งทีมนี้นะครับเป็นทีมที่บอกเลยว่ามีสิทธิ์เข้ารอบลึกได้สูงมากนะสำหรับ Man City ยี่สิบสาม UCL นะก็ใครที่ เป็นสาวก Man City นะสาวกเรือใบสีฟ้านะครับก็ถ้ามีงบก็จัดทีมทำทีมไว้ได้นะครับเพราะว่ามีสิทธิ์พลังอัพสูงมากนะครับนะมีสิทธิ์เข้ารอบลึกสูงมากนะ โอเคนะก็เดี๋ยวเราไปดูนักเตะในทีมกันนะว่ามีใครกันบ้างนะ City ยี่สิบสาม UCL นะครับผมไปดูกันป่ะ โอเคก็นี่เลยนะเป็นทีม Man City ยี่สิบสาม UCL นะครับออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะก็ เป็นระบบนี้นะแผน City ก็คือ สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับแต่ในเกมจะเป็น สาม สอง สอง สาม นะครับ ซึ่งมันจะไม่มีนักเตะยี่สิบสาม ยู สองคนคือโรดี้กับเดอะบอยเนาะซึ่งเดอะบอย นะครับก็ อ่าปียี่สิบสาม ยู พลังมันน้อยนะครับ คือในตลาดก็มีขายนะเป็นบุกหนึ่งที่ราคาประมาณแสนล้าน stat เก้าสิบสามอ่ะ คือซึ่งเดอะบอยมันเป็นตัวที่นัดล่าสุดคือมันยิงกับ assist ไปแล้วไงมันทำให้พลังมันน่าจะขึ้นเยอะอยู่ ก็ใครที่มีงบก็อยากจะอันนี้ไว้เขาเรียกว่าไงทำทุนไว้ตีบวกแปดไว้พอ stat มันน้อยอยู่ก็ ไปจัดกันได้นะเพราะซึ่งในเห็นในเพจในกลุ่มก็เขาก็ตีบวกแปดติดกันแล้วเหมือนตัวหนึ่งมั้งประมาณนั้นเนาะ ถ้าเดอะบอยเข้ารอบลึกแล้วมีบวกแปดอยู่แล้วพลังนี่คือโหดมากเลยนะครับนะแต่ทีมนี้เป็นยี่สิบสอง ยู อยู่เนาะเพราะมันก็พลังโหดอยู่แล้วนะครับโรดี้ก็เป็นยี่สิบสอง ยู เพราะว่าพลังโหดอยู่แล้วแล้ว เอ พี มันไม่พอด้วยเนาะก็เลยเล่นยี่สิบสอง ยู ไปนะครับ นะก็เดี๋ยวเป็นรีวิวที่ตัวแรกนะกองหน้านะครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับยี่สิบสาม UCL นะครับปีนี้ซ้ายห้าขวาสี่นะครับแล้วพลังแฝงก็มี header กับเลี้ยงเร็วนี่เป็นพลังแฝงที่โอเคอยู่แล้วนะสำหรับฮาแลนด์นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมัน stat ร้อยสิบเอ็ดใช้ร้อยสิบห้าขึ้นเนี่ยมาตีไปประมาณสามรอบเสียไปประมาณประมาณห้าแสนล้านอ่ะโอ้โหโคตรแพง นะครับใช้ตีบวกเอา ถ้าซื้อก็ราคาก็มันอยู่ที่หนึ่งล้านล้านอ่ะก็ซื้อไม่ได้หรอกก็ต้องตีเอานะครับนะ ก็พลังแฝงประมาณนี้ stat ก็ถือว่านะความเร็วอะไรอย่างนี้จบสกอร์ขึ้นร้อยสามสิบเนาะฮาแลนด์มีสิทธิ์ boost พลังไปอีกสูงนะครับถ้า ยิงด้วยอะไรด้วยนะถ้าเข้ารอบต่อไปด้วยยิงด้วยอะไรด้วยก็อาจจะพลังขึ้นอยู่นะครับ ประมาณนั้นเนาะราคาอย่างที่บอกไปนะหนึ่งล้านล้านนะครับตีเอาสามรอบห้าแสนล้านโคตรแพง นะครับผม มาที่ปีกครับผมสองข้างนะ ฟิลโฟเดนกับแจ็คกี้ริชนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะกีริชกับโฟเดนโฟเดนปีนี้พลังดีมากเลยเป็นปีที่ top ที่สุดแล้วนะโฟเดนนะครับ ดูพลังดีความเร็วอะไรขึ้นร้อยสามสิบหลายอันเลยนะครับกิริชก็ พอได้นะเป็นสายเลี้ยงนะครับประมาณนั้นเนาะ พลังก็ประมาณนี้เลยทั้งสองคนนะครับ พลังแฝงก็กิริชก็มีโน่เหมือนกันเลย playmaker เลี้ยงผ่านแฟร์แล้วก็ปั่นเหมือนกันเลยสองคนนี้นะครับ แล้วก็โฟเดนปีนี้ก็ซ้ายห้าขวาสี่ด้วยนะกิริชก็ขวาห้าซ้ายสี่ประมาณนั้นนะครับราคากิริชก็เนี่ยประมาณหนึ่งแสนหกหมื่นล้านนะครับอันนี้ก็ตีเอาหมดเลยเนาะโฟเดนก็สามแสนล้านก็ตีเอาหมดเลยทีมนี้นะครับตีบวกทุกทุกตัวเลยไม่ได้ซื้อเลยนะครับ อ่ามาที่กลางรุกสองคนนะครับ ก็จะเป็นยูเลียนอาวาเลสเควินเดอบรอยเดอบรอยนี่เอารูปจากปียี่สิบสาม พี แอล มาเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากนะรูปนี้นะ นะครับปียี่สิบสอง ยู ภาพอาจจะไม่สวยเอาปียี่สิบสาม พี แอล มาใส่โคตรสวยเลยนะครับ อาวาเลสก็ปีนี้ก็พลังดีอยู่นะก็เล่นหน้าต่ำกับกลางรุกได้นะอาวาเลสนะครับ พลังเท่ากันด้วยไม่ลดนะครับผม ครับอาวาเลสปีนี้ก็ตีเอาเหมือนกันเนาะ stat ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ตัวเล็กมีแบบการจบสกอร์เยอะกว่าเดอะบอยจบสกอร์ร้อยสามสิบเลยอาวาเลสนะครับ speed ต้นก็ดีกว่านะครับตัวเล็กพิ้วๆนะครับหาช่องดีประมาณนั้นอาวาเลส พลังแฝงก็เหมือนพวกโฟเดนเลยนะพลังแฝงอาวาเลสนะครับ เดอะบอยก็ประมาณนี้นะปียี่สิบสอง ยู เนาะ นะครับผมราคาก็สามแสนล้านนะอาวาเลสนี่ตีเอาเดอะบอยก็สองแสนล้านนะครับ แล้วมาที่กลางรับสองคนนะครับเป็นโรดี้กับมาเรลอากันยี่นะครับ ก็โรดี้ก็ยี่สิบสอง ยู เนาะเปลี่ยนรูปจาก ยี่สิบสอง ยู เป็นรูปยี่สิบสาม พี แอล มาใส่เอ้ยยี่สิบสาม ยู มาใส่นะครับประมาณนั้นเท่ดีนะครับผม โรดี้เป็นตัวที่ยิงไกลอยู่แล้วนะยี่สิบสอง ยู ก็พลังโหดสุดอยู่แล้วนะก็เล่นโรดี้ปีนี้ได้ ซึ่งอาคันยี่ปีนี้ก็เล่น ซี บี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แต่พอเป็นกลางรับปุ๊บได้ boost ด้วยนะครับเป็นกลางรับหนึ่งร้อยยี่สิบสามเลยพลังขึ้นเลยนะครับเพราะ หลังๆนี่ก็ invert เข้ามาเล่นกลางรับเหมือนกันเนาะสำหรับโรดี้นะครับเอ้ยไม่สำหรับอาคันยี่นะ ก็พลังประมาณนี้มันเป็นจริงมันพอยืนได้เฉยพอจ่ายบอลได้แต่ยิงยิงมันยิงไม่ได้เนาะ มันเป็นกองหลังด้วยค่ายิงมันน้อยนะครับประมาณนั้น ก็มายืนจ่ายบอลมาทำเกมเฉยนะครับ พลังแฝงก็เป็นประมาณนี้เลยนะทั้งสองคน ราคาโรดี้ก็หนึ่งแสนแปดหมื่นล้านนะครับอาคันยี่ถูกนะสี่หมื่นห้าเองนะครับอันนี้ซื้อเอาก็ได้นะไม่แพงแต่นี้ก็ตียาวหมดเลยนะครับ มาที่หลังสามคนเดี๋ยวเป็นสองข้างนี้ก่อน กวาดิโอกับวอลเกอร์นะครับ ก็เป็น เซนเตอร์กึ่งแบ็กที่มีความเร็วอยู่แล้วด้วยวอลเกอร์ปีนี้ก็เล่นเซนเตอร์พลังเพิ่มนะเล่นแบ็กพลังลดแต่พอเซนเตอร์พลังเพิ่มนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เป็นตัวที่เร็วนะก็วิ่งตามทันอยู่นะแล้วก็รูปร่างดีนะตัวใหญ่นะครับ พลังแฝงประมาณนี้เลยนะ ทั้งสองคนนะครับ ราคากวาดิโอก็แปดหมื่นห้านะวอลเกอร์ก็หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านอันนี้ก็ตีเอานะครับสองคนนี้นะครับ สวยนะทีมนี้สวยมากแล้วก็ตัวสุดท้ายครับรูเบนดิอาสนะครับเซนเตอร์ตรงกลางของเรา นะครับจริงๆก็เล่นยี่สิบสอง ยู ก็พลังมันดีนะแต่ว่าเอา ยี่สิบสาม ยู มาเผื่อพลังอัพก็ได้นะครับปีนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์อัพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะสำหรับรูเบนดิอาส ก็มานี้เลยเซนเตอร์ตรงกลางของเราเล่นกลางรับก็ได้นะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่ากันนะครับ โอเคเนาะรูเบนดิอาร์สนะครับก็พอได้ความเร็วพอมีเข้าบอลแน่นอยู่แล้วนะครับ ราคาก็อยู่ที่สองแสนล้านอันนี้ก็ตีเอาเหมือนกันนะรูเบนดิอาร์สนะครับผู้รักษาประตูก็เป็นเอเดซอนนะครับก็ทีแรกก็มีบวกหกนะลองตีน่าจะเจ้าไอดีน่าจะลองตีบวกเจ็ดและแตกก็เลยเหลือบวกห้านะครับ ก็ เอ พี มันพอแค่ประตูปีไลท์เนาะประมาณนั้นนะครับเอเดซอนจริงก็มียี่สิบสาม ยู นะแต่ไม่พอนะครับ พอแค่ปีไลท์ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับเอเดซอนแต่จริงอยากให้เป็นบวกแปดเลยจะดีมากนะครับถ้าได้บวกแปด นะครับนะสำหรับเอเดซอน ประมาณนี้เนาะประตูก็ ก็เซฟบ้างไม่เซฟบ้างแต่เอาจริงนะ ชีวิตจริงอะเอเดซอนเป็นปีไลท์ก็ยังได้เลยเพราะชีวิตจริงแม่งตัวลุกมันบุกกันแบบ ไม่ได้ถึงประตูเลยประมาณนั้นเนาะก็เอเดซอนปีไลท์บวกห้าก็พอแล้วนะครับประมาณนั้นนะ ตัวสำรองนะครับผมอ่าเยเรมี่โดกูนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเก่งมากนะจริงๆก็จะเป็นตัวจริงแทนกิริตนี่แหละจริงๆเล่นโดกูอยู่แล้วนะครับ เนี่ยพออยู่ในทีมก็ดูดิก็ speed ต้นดีอะไรดีนะครับถือว่า เล่นจริงคือเล่นดีด้วยนะปีนี้ก็ซ้ายสี่นะครับรูปร่างดีมีเลี้ยงเร็วเป็นตัวสายเลี้ยงอยู่แล้วนะครับเล่นปีก แอล เอ็ม ก็พลังเพิ่มด้วยนะครับโดกู คือตัวนี้เก่งจริงนะครับเล่นดีด้วยนะครับรอปรับแค่หน้าเหมือนอย่างเดียวก็โคตรโหดแล้วนะครับ ราคาโดกูก็แสนล้านนะอันนี้ก็ตีเอาก็ได้นะครับแต่ถ้าขอดีนี่ก็ตีเอาเหมือนกันนะครับ อาจจะมีนี่เลยนะออสการ์บ๊อบนะครับปียี่สิบสาม ยู นะก็ตีบวกเจ็ดติดพอดีเลยเนาะ ก็พลังก็ถือว่าพอเล่นได้ด้วยนะออสการ์บ๊อบปีนี้นะครับ คือพอมีความเร็วเล่นปีกเล่นหน้าต่ำได้นะออสการ์บ๊อบนะครับถือว่าโอเคเลยนะ ก็ราคาก็บักนะเก้าแสนล้านนะออสการ์บ๊อบนะครับ stat น้อยนะครับ แบร์นาโดซินวานะครับยี่สิบสาม ยู นะครับ ก็ล่าสุดก็ยิงไปเม็ดหนึ่งก็พลังจะอาจจะเพิ่มอยู่เนาะ ครับแบร์นาโดนะครับ มาเทอุสนูนเยสนะครับก็เล่นได้ทั้ง ตัวลุกนะครับแล้วก็ปีกด้วยนะครับนูนเยสนะครับเล่นได้หมดนะ ซี เอ็ม ก็ได้ตัวลุกก็ได้ปีกก็ได้นะนูนเยสก็เป็นตัวสำรองก็ถือว่าโอเคนะครับ ราคาก็เจ็ดหมื่นล้านไม่แพงนะตีเอาก็ได้ซื้อก็ได้ โควาซิตนะนี่ก็สำรองเหมือนกันนะครับตัวทำเกมเนาะตัวจ่ายบอลยิงก็ดีนะโควาซิตใช้ได้อยู่ ราคาก็ไม่แพงแปดหมื่นล้านก็แพงอยู่ดี <laughs> นะครับผม นาธานอาเก้นะครับก็เซนเตอร์ฝั่งซ้ายตรงกอร์ดิโอเนาะสลับกันลงนะครับ ก็พอมีความเร็วอยู่แล้วนะอาเก้นะครับราคาก็แสนกว่าล้านตีเอาเหอะราคานี้นะครับผม แล้วก็ริโก้ลูวิสปีนี้ ยี่สิบสาม ยูพลังดีนะก็เอาไว้แทนตรงอาคันยี่นะครับ แล้วก็โยกไปเล่นแบ็คขวาได้เนาะ ริโก้ลูวิสคือ จาก stat ดาวรุ่งที่ไม่ค่อยเยอะแต่พอปีนี้พลังคือเยอะมากถ้าแบบสมมติใส่แทน อาคันยี่เนี่ยก็เท่ากันเลยร้อยยี่สิบสามนะครับโอ้โหน่าเล่นมากริโก้ลูวิส แบ็คก็ได้วิงแบ็คเนี่ยกลางรับได้หมดเลยโอ้โหปีกก็ยังเล่นได้เลยนะ ซี เอ็ม ก็เล่นได้นะพลังไม่ลดด้วยริโก้ลูวิสนะเป็นกลางแบบตัวเล็กๆความเร็วตัวจ่ายบอลดีส่งบอลดีมาก นะครับผม ราคาก็ห้าหมื่นกว่าล้านนะอันนี้ก็ตีเอาก็ได้นะครับตัวนี้ริโก้ลูวิสนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็มีสโตนกับเซจิโอโกเมสด้วยนะครับก็สโตนพวกนี้พลังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแล้วก็ออเตก้าก็ตีบวกเจ็ดติดไว้เนาะก็ถือว่า ทีมนี้รอการอัปเกรดอย่างเดียวประมาณนั้นคร่าวๆนะครับ นะประมาณนี้นะครับสำหรับทีม Manchester City ยี่สิบสาม UCL บอกเลยว่าสวยมากนะทีมนี้เล่นดีด้วยนะครับ ก็แผนก็จะมีอยู่สองแผนเหมือนเดิมนะ invert full back invert back นะครับ invert center เข้าไป ก็แผนเกมรับก็จะเป็นแผนนี้เนาะ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับแล้วก็เกมรุกก็จะเป็นประมาณเนี้ย invert อาคันยี่เข้าไปเนี่ยก็จะยืนประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าเล่นได้จริงด้วยนะครับประมาณนั้น ก็เดี๋ยวไปดูกันที่แท็กติกกัน ก็เดี๋ยวดูแผนลับก่อนเลยนะแท็กติกลับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ แท็กติกนักเตะแผนลับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ไปดูแท็กติกบุกก็จะเป็นแท็กติกนี้นะก็จะเล่นในกรอบเยอะเล่นนอกกรอบเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็แท็กติกนักเตะเกมบุกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปปรับเล่นกันดูได้ให้เหมือนชีวิตจริงเนาะฮาแลนด์นี่คือเอายืนรอรอสวนเลยนะครับ นะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับแผนแท็กติก ก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full team แมนซิตี้ยี่สิบสาม UCL ทีมนี้กันนะว่าจะโคตรโหดโคตรโกงขนาดไหนนะครับผม ไปดูกันป่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ full team แมนซิตี้ยี่สิบสาม UCL กันนะครับนะช็อตนี้ก็ขึงอยู่นะครับ แผนนี้ก็เหมือนชีวิตจริงเนาะก็จะยืนขึงเนี่ยค่อยๆต่อกิ้งกันหน้ากรอบเขตโทษอีกฝั่งเนาะ ก็ถ้าตันก็ย้อนมาเซตที่ประมาณโรดี้กับอาคันยี่นะสองคนนี้ ยัดไม้เดอะบอยมาให้ฮาแลนด์ เปิดทัดมาฮาแลนด์ล็อกหนึ่งทีโดกูสอดเข้ามาตรงนี้จับหนึ่งทีโดกูโลเสาแรกเลยครับผมโอ้โหคม นะครับผมเยเรมี่โดกู คือตัวหน้าตาอาจจะแบบเป็นหน้าการ์ตูนอยู่แต่ เอ ไอ ดีมากนะครับสำหรับโดกูปีนี้นะ คืออัปเกรดความโหดขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ก็ Full City ก็ต้องจัดนะตัวนี้นะโดกูนะครับ ผิวเร็วยิงก็โอเคอยู่นะครับ เรื่องลูกยิง ไม่ใช่ได้แค่เลี้ยงอย่างเดียวเนาะ แล้วช็อตนี้ครับช็อตสวนกลับโฟเดน โฟเดนกระชากมาไหลต่อครับเดอะบอยสอดมาตรงนี้ เควินเดอบรอย เดอะบอยกระชากสุดเส้นสุดเส้นปาดไหมฮาแลนด์ครับผมเรียบร้อยขวาสี่ก็เต็มข้อเข้าไปนะครับเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ นะครับปีนี้ก็เป็นปีที่อัปเกรดขึ้นมาเนาะซึ่งรออัปเกรดค่าพลังได้อีกนะครับใน UCL นะครับ จะอัพขึ้นได้เรื่อยๆนะ ยี่สิบสาม ยู นะสำหรับฮาแลนด์นะครับถ้าเข้ารอบลึก ตอนนี้ฝั่งขึ้นมาจ่ายติดเดอะบอยครับปาแล้วช็อตสวนเอาเลส เอาเลสกระชากมา ดูเล่นเอาเลส ย้อนก่อนครับเดอะบอยแล้วแทงตัดหลังนี่เลยครับเยเรมี่โดกู สุดเส้นโดกูกระชากเข้ามาสุดเส้นแล้วปาดมาเอาวาเลสครับผมโอ้โห นิ่มๆเลยนะยูเรียนอัลวาเรสนะครับ โดกูนี่เอาจริงนะน่าเล่นกว่ากรีลิชอีกพูดตรงๆเลยนะครับดูความเร็วความคล่องคือแบบ มันใช่เลยนะ ในช็อตนี้โดกูเข้ามาไม่มีเพื่อนให้ส่งครับโดนแย่งไป แล้วยังไง ฝั่งกำลังจะสวน นี่เราก็ปรับเทคนิคนะเวลาเราเล่นเกมรับกดเทคนิคหนึ่งแล้วช็อตนี้ดีอาร์แย่งได้ครับพอแย่งได้ก็ปรับแผนสอง มาให้ฮาแลนด์โดกูแล้วไหลต่อโดกูครับ โดกูกระชากหลุดเลยโดกูล็อกหนึ่งทีแล้วโลซ้ายเข้าเลยครับผมนะหลุดมาโลเท้าซ้ายดีมากนะครับโดกูนะครับซ้ายสี่อ่ะ โลซ้ายดีมากเข้าแบบหลายลูกมากนะสำหรับโดกูโอ้โหโคตรดีเลย เก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะนะจากอีเบตนะครับ ตอนนี้ครับเดอะบอย ยัดมานี่เลยครับโฟเดน โฟเดนดึงจังหวะฮาแลนด์ ฮาแลนด์ไม่มีเพื่อนครับย้อนไปตั้งก่อนครับตรงนี้ครับมาที่อาคันยี่ อาคันยี่โรดี้ชิงกันอวาเลสจะจ่ายข้างบนติดแต่ช็อตนี้ยังได้ยิงอยู่ครับบอลก็ชอกมาให้ซ้ำนะครับ อูเลียนอวาเลสจริงๆเมื่อกี้ถ้าจ่ายออกไปโดกูโล่งเลยนะแต่ว่าพอจ่ายติดแต่ยังได้ที่อวาเลสอยู่ก็ยิงได้อยู่นะครับ สวยเลยลูกนี้ ตอนนี้ช็อตสวนครับนูเนสมาให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ดึงจังหวะนิดนึง ไม่มีเพื่อนครับรอเพื่อนก่อนโรดี้ โรดี้ดึงจังหวะให้เดอะบอยมาที่ฮาแลนด์เท้าขวาปั่นเรียบร้อยครับผมเออร์ลิงเบลฮาแลนด์โหเท้าขวา ขวาสี่บอกเลยอย่างคมนะยี่สิบสาม ยูนะครับคือฮาแลนด์อยากให้เล่นปีที่มันเป็นขวาสี่อ่ะ นะครับเพราะมันเป็นกองหน้าด้วยไงเรื่องเท้าถนัดอ่ะมันสำคัญมากนะ ถ้าเท้าถนัดเป็นอย่างยี่ปียี่สิบสองยูอ่ะเท้าขวาสามอย่างเงี้ยเท้าไม่ถนัดสามอย่างเงี้ยมันจะแบบยิงยากนะครับอยากให้เล่นปีที่เป็นขวาสี่ซึ่งหลังๆก็มีขวาสี่เยอะนะสำหรับฮาแลนด์นะครับ ก็เลือกปีที่เป็นขวาสี่ละกันเนาะ แต่ช็อตนี้โรดี้แย่งมาได้ครับ ทำเกมลุกต่อเลยครับเดอะบอยชิงอาคันยี่ ฮาแลนด์แล้วมาครับเดอบรอยสอดเลยครับผมช่องตรงกลางตรงนี้หลุดมาก็ปั่นเข้าไปครับเควินเดอบรอย เมื่อกี้ฮาแลนด์ดึงตัวมาแล้วให้เดอบรอยสอดนะครับโอ้โห หลุดมาครับเขาดึงถูกแล้วแต่ว่ามันดึงเยอะไปนิดนึงนะมันอ้อมหนี ประมาณนั้นนะครับ ช็อตนี้ครับช็อตสวนกลับครับอัลวาเรสกระชากมาก่อนโรดี้ มาที่อัลวาเรสชิงกันฮาแลนด์ มาแล้วครับฟิโฟเดนโฟเดนกระชากเข้าไป โฟเดนย้อนมาที่เดอะบอยแปะต่อฮาแลนด์ก็เรียบร้อยครับผมจ่อๆตรงนี้ไม่เข้าไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮาแลนด์นะครับผม นะทีมนี้ สำหรับใครที่ชอบซิตี้อยู่แล้วแล้วก็รอที่อัพพลังขึ้นเยอะๆด้วยนะครับก็ไปทำกันได้นะ แมนซิตี้ ยี่สิบสาม UCL ผมว่าน่าจะเข้ารอบลึกอยู่นะครับ และตอนนี้มาที่โดกูครับหลุดสุดมาสุดเส้น first touch เข้ามาเลยแล้วก็โลซ้ายอีกแล้วเห็นปะ โอ้โหมันทั้งเร็วทั้งยิงดีนะครับโดกู แต่เสียอย่างเดียวคือหน้ามันยังไม่เหมือนกันนะถ้าหน้ามันทำหน้ามาเหมือนแล้วมันจะโคตรน่าเล่นเลยนะ โดกูนะครับยี่สิบสาม ยู จะหลุดจ่ายตัดหลังปุ๊บแทงต่อแบบแล้ว first touch ทะลุมาเลยโอ้โหมันเร็วมากนะครับ และตอนนี้ช็อตต่อเนื่องครับผม ฝั่งขึ้นเกมมาตัดได้ครับบล็อกเกอร์แล้วทำสวนกลับเลยครับแปะมาที่ฮาแลนด์ตรงนี้ครับ ฮาแลนด์ล็อกหนึ่งทีแล้วก็ล็อกอีกหนึ่งทีครับเข้าขวาฮาแลนด์ก็โลไดเข้าไปไหมขวาสี่ นะครับขวาสี่นี่คือข้อดีเลยนะครับสำหรับฮาแลนด์ อ่าขวาสามอาจจะไม่เข้านะช็อตเมื่อกี้นะพอขวาสี่ก็เข้าอยู่นะครับ ยี่สิบสาม ยู ช็อตนี้อีกฝั่งกำลังขึ้นเกมครับพยายามตัดบอลเดอะบอยแย่งมาได้ครับ แย่งจากเท้าเลยเอาเลชิงฮาแลนด์เข้าซ้ายมีเหลี่ยมลองปั่นดูก็คมเหมือนกันครับผมฮาแลนด์เห็นไหม โอ้โห ซ้ายขวาได้หมดนะแล้วถ้าเข้าซ้ายนี่คือแบบก็ยิงปั่นอย่างเงี้ยคมๆเลยนะครับฮาแลนด์ โคตรเฟี้ยว นะครับแล้วก็ช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วนะครับขึ้นเกมมาครับกวาดิโอมาที่แจ็คกี้ริช กรีลิชมาให้กวาดิโอครับค่อยๆขึง กองบอลต่อบอลที่หน้ากรอบเขตโทษ ชิงกับโรดี้ครับแล้วชิงโรดี้ช็อตนี้นอกกรอบมีพื้นที่ซัดเรียบร้อยเลยครับผมโรดี้ ยิงไกลเต็มข้อไปนะเป็นตัวยิงไกลโกงอยู่แล้วนะครับสำหรับโรดี้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของ ทีมนี้ครับฟูลแมนซิตี้ยี่สิบสาม UCL บอกเลยว่า โคตรโหดโคตรโกงแถมอนาคตพลังเพิ่มได้อีกด้วยนะครับนะ ก็ใครสาวกเรือใบสีฟ้าก็ไปทำทีมไปจัดทีมเป็นแบบนี้กันได้นะครับลุ้นพลังเพิ่มได้อีกเยอะเลย นะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบใจการรีวิวทีมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ
Upside down.